อุ้ยเข้ามาแล้วก็เห็นยายทอง เก็บอยู่ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ แดดปันไหนก็ไม่หวั่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ดู นั่งอยู่ในป่าดอกสโหนจริง บินผ่านยายทองแล้ว ไปดูวิวด้วย ถ้ามีแดดออกนิดนึงนี่วิวจะสวยมากเลยค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวยายทองให้ชมวิวนะคะคุณยายดาก็สวัสดีค่ะน้องวัสนา วันนี้ยายทองพามาเก็บดอกสโหนค่ะวันนี้เข้าป่าค่ะ วางกล้องไว้ตรงนี้นะคะถ้าใครเข้ามาแล้วแวะทักทายยายทองได้นะคะวันนี้ยายทองอย่าพา เก็บดอกสโหนอีกค่ะ เพราะว่าเดินทางปลอดภัยนะคะยายทำนอง ขอบคุณนะคะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้ว ค่ะคุณอิงออนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเยี่ยมชมบ้านยายทองลีนะคะ เราจะเก็บดอกสโหนต่อ ดอก ให้ยายดาแล้วก็ให้น้องเลขาหมวยนะคะเนี่ยให้เป็นช่อเลยดอกหญ้านะสวยเป็นในตัวของเขาจริงๆค่ะมีหลายอย่าง นี่เนาะค่ะเนาะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวยายทองให้ชมวิวนะคะคุณยายดาก็สวัสดีค่ะน้องวัสนา ไปขนาดไหนอ่ะ เนี่ย ดอกของเขาสวยสวยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เต็มไปหมดนะยายทองเก็บไหวไหมอ่ะวางขาตั้งกล้องไว้เนาะค่ะเนาะ วางขาตั้งกล้องไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนมองดูก่อนค่ะมองดูก่อน วางตรงไหนดีเอ่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณเข้ามาเหมือนเดิมค่ะเข้ามาในป่าสโหนนะคะวันนี้ ขออนุญาตนะคะ วันแม่วันนี้ก็ขอให้เพราะว่า ยายทองอยากได้ ดูนะคะ ความอยากได้ค่ะความอยากได้น้ำในน้ำขนาดไหนก็ยังอยากจะไปเก็บแต่ใส่รองเท้ามา ทำขนมเป็นเนาะแต่ยายทองทำไม่เป็นค่ะขนม ก็คือต้องเก็บไป แบบนี้แหละค่ะ สวยจริงๆแป๊บหนึ่งค่ะ สักแป๊บหนึ่งนะคะขอโทษ AI นะคะ อย่าล้มนะคะขาตั้งกล้องยายทองอย่าล้ม เป็นดอกหญ้าที่แบบว่าสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังทองก็ขอจบไลฟ์นะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายจ้ะทุกคน บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเพื่อนๆอยู่ในป่าสโหนนะคะ วันนี้ยายทองก็จะมาเพื่อนๆมาเก็บดอกสโหนอีกเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าวันนี้อากาศอึมครึมนะคะเพื่อนๆจ๋ายายทองก็ได้มีโอกาสเข้ามาอีกรอบเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วก็เห็นยายทอง เก็บอยู่ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ <laughs> โอ้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่ายายทองไลฟ์นอกรอบเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะน้องเลขาค่ะ ดูนะ ยายทองก็นี่ด้วย เนี่ย ทองอยากให้ชมวิวตรงที่แบบนี่ด้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เก็บเผื่อด้วยนะคะเดี๋ยวไปเอาค่ะฮ่าฮ่าฮ่าจ้าได้เลยค่ะได้หลายนอกรอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หนูอยู่ตลอดนะคะจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องเลขาหมวยขอบคุณนะ รีรอ อย่าลีรออย่า นี่อย่าลีลาเพราะจะมาให้ยายดาดูใกล้ๆว่าดอกของเขาสวยขนาดไหน พึ่งว่ายายทองนะคะ พึ่งว่ายายทอง เนี่ย จะเก็บเพลินไหมยายดาเนี่ยทองอย่าเก็บเผื่อนะเพราะว่าเนี่ยมองตรงไหนยายทองก็ว่าเยอะไปหมดเลยค่ะน้องกายทิพย์ เนี่ยอร่อยด้วยวันนั้นยายแบบ คันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายทองจะพาไปเดินดูใกล้ๆว่ายายดาจะอิจฉาไหม วันนี้วันแม่เนาะยายทองก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือแม่ๆทุกคนนะคะมีแต่ความสุขนะคะยายทองยาวไปยาวไปสิคะ <laughs> จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะเราก็ทำมาก็อุ้ยเลนกล้องของยายทองฝั่งนี้มัวนะคะเพื่อนๆจ้า ทองขออนุญาตเช็ดแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเช็ดไม่นานสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ยายทองก็ เข้ามาในป่าสโหนนะคะน้องกายทิพย์จ๋าผ่านยายทองมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วสวัสดีค่ะยายบังเอิญชมวิวกับยายทองนะคะยายทองอยู่ในป่าดอกสโหนนะคะวันนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วให้ดูเลยว่าตัวเองจะ ดอกสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ย ยายทองคงจะจับ นี่เนาะค่ะเนาะ ชมวิวสวย ดอกสโหนก็เยอะ บรรยากาศก็ดี แดดปันไหนก็ไม่หวั่นนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ดู นั่งอยู่ในป่าดอกสโหนจริงเดี๋ยวยายทองลงไลฟ์แล้วยายทองจะไปเก็บต่อนะคะเพื่อนๆจ๋าดูความสวยของเขาดอกเขาสวยมากนะคะ เดี๋ยวยายทองลงไลฟ์แล้วยายทองจะไปเก็บต่อนะคะเพื่อนๆจ๋าดูความสวยของเขาดอกเขาสวยมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่ยังอยู่กับยายทอง ยายทองก็จะไม่ไลฟ์นานนะคะ ขอบคุณน้องเลขาหมวยมากๆเลยแดดเริ่มมาแล้ว เก็บเผื่อหนูด้วยนะคะ สวยจริงค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวยายทองถ้าใครเข้ามาแล้วก็แวะทักทายยายทองได้นะคะเดี๋ยวยายทองจะไปเก็บดอกสโหนนะคะ ยายทองก็ขออนุญาตนะคะต้องใส่ผ้าถุงค่ะ พึ่งว่ายายทองนะคะ พึ่งว่ายายทอง เนี่ย จะเก็บเพลินไหมยายดาเนี่ย สวยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะดูนะคะดูนะ เนี่ยจะเก็บไหวไหมคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วแบบอย่างเงี้ย เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแล้วก็ เขาบอกว่าเก็บตอนเช้าๆเนาะแต่ยายทองว่าไม่เช้าแล้วค่ะ10 โมงแล้ว <laughs> ภาพชัดเสียงชัดจ้ะหลีกอแก้วได้นะคะวันนี้ยายทองก็ขออนุญาตไลฟ์นอกรอบนะคะอยู่ที่ป่าสโหนค่ะเพื่อนๆจ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายยายทองได้ ใครเข้ามาแล้วแวะทักทายยายทองได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าดอกสโหนเขาเยอะมากจ้ะเพื่อนๆจ้า เพราะว่ายายทองอยู่ในป่าสโหนนะคะ เก็บดอกสโหนอยู่ได้ดอกสโหนสวยสวยค่ะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้ยายทองใส่ผ้าถุงนะเพราะว่าอะไรใส่กางเกงขาสั้นมา <laughs> แล้วแบบ ต้นหญ้าเนาะค่ะเนาะ ต้นหญ้าของเขา มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายยายทองได้นะคะ แล้วทำไมเธอบินบ่อยจัง <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายบังเอิญ <laughs> ให้ยายดาแล้วก็ให้น้องเลขาหมวยนะคะเนี่ยให้เป็นช่อเลยดอกหญ้านะสวยเป็นในตัวของเขาจริงๆค่ะมีหลายอย่างขออนุญาต AI นะคะ ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องยายทองอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าสะสมนาทีรอบ2ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ <laughs> บินผ่านยายทองแล้ว <laughs> ไปดูวิวด้วย ถ้ามีแดดออกนิดนึงนี่วิวจะสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้ง4ดวงตานะคะเพื่อนๆจ๋าที่ยังอยู่กับยายทองเนาะค่ะเนาะ แต่ยายทองก็เห็นอยู่2โปรไฟล์แต่4ดวงตาก็เปิดค่าการมองเห็นให้ยาย คงจะมัวนิดนึงเนาะค่ะเนาะปรับมุมกล้องเนาะค่ะเนาะ ยายบังเอิญก็บอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะอิงออนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเยี่ยมชมบ้านยายทองลีนะคะเพราะว่า ยายทองอยากได้ ดูนะคะ ความอยากได้ค่ะความอยากได้น้ำในน้ำขนาดไหนก็ยังอยากจะไปเก็บแต่ใส่รองเท้ามา เพิ่งนี่นะคะ วันนี้ยังไม่มีแดดค่ะก็เลยแบบ เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อุ้ย เก่ง ใครเข้ามาแล้วก็ยายทองก็